สวัสดีครับ สวัสดีน้องภูมินะครับ วันนี้น้องภูมิพามาเที่ยว บึงสีไฟนะครับ มีตัวอะไรครับน้องภูมิฮะ ตัวอะไรนะครับโอ้โหมีตัวไอ้เข้นะครับ ตัวใหญ่ไหม โอ้โหพาพาไปดูหน่อยครับไอ้เข้ครับ โอ้ไปครับ อุ้ยอุ้ยกลัวครับ กลัวครับ น้องภูมิครับกลัวครับ ไหน ไปดิพาพ่อไปดูไอ้เข้หน่อยเร็ว ไปเลยครับนำไปเลยครับ กลัวครับทำไมไม่ไปเล่า นู่นครับทุกคนดูครับไอ้เข้เข้ตัวใหญ่ครับน้องภูมิไม่กล้าไปครับ โอ้โห ไม่กล้าไปครับเอาแล้วครับทำไงครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูยังไงครับ เอาไปเลยครับ ไปนู่นนะครับเข้อาปากอยู่นู่นเลยนะครับ ไปไปเดี๋ยวพ่อไปด้วยไปเร็วไป ไปไปค่อยๆไปเลย ไปใกล้ๆเลยครับเอาแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่กล้าครับกลัวครับกลัวครับ นู่นจระเข้อยู่ตรงนู้นนะครับ ไปได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวครับกลัวครับ ไม่กล้าไปเหรอ นู่นครับจระเข้อยู่ตรงนู้นนะครับ ภูมิไปไหนเอ้า ฮะ โอ้ดูกังหันดีกว่านะครับตอนนี้น้องภูมิเรามาดูกังหันดีกว่าครับ แล้วมีไอ้เข้ไหม อยู่ตรงนู้นนะครับ ไป ให้ดูหมาแทนนะครับเอาเอานี่ภูมิมีจระเข้ตัวเล็กอะน้องภูมิเนี่ย ไปครับไป
นู่น
นู่นน่ะไป ไปดูไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ตัวน้อย อันนี้ตัวน้อยเราไปดูตัวใหญ่ดีกว่า ไป ไปครับไป นู่นครับตัวใหญ่ตรงนู้นนะครับไปดูจระเข้นะไปเลย <laughs> ยังไม่กล้าไปครับ อ๋อตัวน้อยไม่กลัวใช่ไหม อันนี้ตัวน้อยน้องภูมิไม่กลัวนะครับไอ้เข้น้อย ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วยน้องภูมิเนี่ย โอ้โหมอเตอร์ไซค์ทำจากยางรถยนต์นะครับอย่างเท่เลยนะครับ อ่ะไปถึงเวลาไปดูไอ้เข้แล้วครับไปน้องภูมิมาใกล้ๆเข้ยักษ์แล้วครับโอ้ตอนนี้น้องภูมิมาเจอแม่แล้วนะครับไม่กลัวไอ้เข้นะครับ ชัวร์เอาน้องเดี๋ยวเดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้ ลงลงโอ้โหลงลงเลยครับโอ้โห โอ้โหดูฟันไอ้เข้ที่น้องภูมิ ฟันโคตรใหญ่เลยอะ นี่ครับ ปากโคตรใหญ่เลยนะครับ โอ้โห เห็นอะไรครับ
ใหญ่
โอ้โหเขี้ยวยังใหญ่เลยเนี่ยดูเล็บมือเล็บตีนนะครับ อ๋อน้องภูมิจับไอ้เข้นะครับโอ้ โห นี่เป็นตัวปลอมนะครับตัวตัวจริงจับไม่ได้นะครับ ให้ดูขนาดนะครับใหญ่มากนะครับนี่นะครับ โหตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่มากครับนี่หางนะครับเนี่ยจระเข้นี่มีกี่นิ้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่นะครับโอ้ดูน่ากลัวมากเลยครับ โอ้โหเราวนมาถึงปากจระเข้อีกด้านหนึ่งแล้วครับทุกคน นี่ครับเด็กๆดูครับดูปากจระเข้ครับ อ่าตอนนี้นะครับน้องภูมิมาเจอพญาชาละวันนะครับนี่นะครับ กำลังนั่งสมาธิอยู่เลยนะครับ พญาชาละวันภาวนาศีลนะครับก็มีจระเข้ อีก สามสี่ ตัวนะครับ คอยอยู่รอบๆนะครับนี่นะครับครับตอนนี้นะครับน้องภูมิก็ออกมาจากบึงสีไฟแล้วนะครับก็ได้ของฝากมาหนึ่งอันเป็นอะไรครับ นี่โอ้โหเป็นอะไรครับ ไอ้เข้นะครับไหนพ่อดูชัดดิ โอ้โหให้แม่ถือดีกว่าอ่ะแม่ถือดูหน่อยโอ้โห ไอ้เข้ตัวนี้มันมันน่ารักจังอะ มีเขี้ยวด้วยอ่ะ
เคสีอะไรบอกพ่อดิ
โอ้โห อ๋อแล้วตอนแรกมันดังด้วยนะครับแต่น้องภูมิไปแกะไอ้ตัวที่มันดังออกไปแล้วนะครับยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับ อ่าไหนพ่อดูใหม่ดิโอ้โหไหนดูหูดูลูกตามันยังใหญ่เลยไอ้เข้อะ แต่ตัวนี้ไม่น่ากลัวนะครับแต่ตัวนี้น่ารักนะครับ แต่ถ้าตัวจริงนะครับเด็กๆไปเที่ยวนะครับห้ามเข้าใกล้นะครับ โอ้ทำเป็นกลัวเป็นกลัว อ่ะตัวนี้ตัวนี้หลอกได้ไหมไอ้เข้ตัวนี้หลอกได้ไหม เว้ย หลอกแม่เอ้ยเว้ยโอเค เออเอออ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บึงสีไฟนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับก็ต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับถ้าไปเที่ยวที่ไหนอีกก็คอยติดตามน้องภูมิด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ อืม